สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ป่าหน่อไม้เนาะ มื้อนี้เฮาสิมาหาหน่อไม้
จ้า
แต่ว่าป่านี้บ่เคยเข้าเทื่อ สิเข้าไปแวะเบิ่งเนาะ บ่ต้องเอากระสอบไปดอก เอากะต่าแหละไป ถ้ามันมี แวะก่อนเนาะ ไป ลองเบิ่ง
หน่องาม พี่น้อง อื้อหือ พี่น้อง จ้า สองหน่อ สวยๆ มาเอาหน่อไม้ขุดโดยเฉพาะนี่ นี่ ต้องขุดทางนี้ มันสิง่ายนะ เบิ่งนี่อ่อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย หม่องมันเอายากพี่น้องเอ้ย หน่อที่สองเลิกบ่ สิได้ขุดเลิกๆ เลย นี่ หน่อไม้หน่อขาวๆ ได้สองหน่อจ้า อื้อหือ
สอง
อื้อหือ
สาม
ขาวๆ อวบๆ
อ๋อ
พอดีต้ม อันนี้อยู่ทางข้าง ว้าว นี่ ห้าหน่อพอดี
ห้าหน่อหวานๆ หน่อตะปูพี่น้อง
อื้อหือ อื้อหือ พี่น้อง สมุยละสะออนหน่อไม้ หน่อนี่ก็งามนี่ อื้อหือ จ้า สองหน่อ
โอ้
ออกเป็นกอเลยพี่น้อง
โอ้ ติดลำเอายาก นี่ก็แขนบ่ได้
หม่องเดียวสามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ ทางข้างพุ้น
เออ นี่ ความงาม อันนี้เอาอยู่บ่นี่
เอา เอาเลย เอาไปต้ม เอาไปต้มมื้อใดก็
โอ้ สามหน่อหวานอีกแล้ว
นี่ด้วย หน่อขาวแท้ พี่น้อง ขุดตื้นพุ้นเนาะ ตอไม้ ถืกตอไม้ตึบลงไป พี่น้อง หน่อไม้กำลังเกิด
อ๋อ
สองหน่อ
สองเลยเด้อ ซ้อนกัน
อื้อหือ ฟงดงเลย นี่นอน มีสองหน่อ หน่อหนึ่งฟงดงเลยพี่น้อง พี่น้อง เออ ตัว เออ เอาหมดเลย ได้แล้ว เออ ตัวสองหน่อนี่บ่ได้ มันน้อยกว่าเนาะ สับเลยนี่ สามหน่อ สองหน่อนี่
งาม เก็บพื้นที่
ข้อยสิเป็นคนเก็บ
เออ
ตัว
อันนี้แหละแซ่บ
แม่น สับอีก นี่หน่อนี่
แม่นหมด แบบใดก็เอาซะก่อนละ เพราะว่ามันยังบ่ออกคัก ตัวนี้ตะปูมันแทงออกก่อนเนาะ
แม่น โอเค นี่พี่น้อง จ้า สองหน่อ สวยๆ
สวย
โอ้ ป๊าด สวยๆ เลยจ้า อื้อหือ ป๊าด มีแต่ยอดขาวๆ พี่น้อง
โอ้ย
นี่ หน่อไม้ มีแต่รุ่นบึกๆ ของมันนี่ ป๊าด สะออนคัก
โอ้ เนาะ แต่ละหน่อ นางดินล้วนๆ แถวนี้นะ ดินทรายนะ
มันดินทราย
เออ
คันบ่เข้ามาเซาะอีหลีมันก็บ่เห็นได้นี่ ดินทรายก็สีเดียวกับหน่อไม้เนาะ อื้อหือ ป้า เบิ่งนี่ตัดอ่อนโพด อื้อหือ หักอ่อนโพด
เอ้า มันเอายาก
มันเอายาก
พี่น้องเอ้ย สุดสวย หน่อนางดินเด้นี่ กอเดียวนี่บ่แม่นน้อยๆ เนาะ
อยู่ในโกนพวกนี้ มีสามหน่อ
สามหน่อ
หน่อนี้ อื้อหือ
โอ้
อ่ะ เอาไป แต่ละหน่อ
ยาวนะ ครับ นี่ ยังสวยครับ หน่อนี่ฟันเอาเลยเด้อนี่ เสียมโยสามุย
กว่าจะเอาได้แต่ละหน่อพี่น้องเอ้ย หัวไถไป มึงเนี่ย
โอ้ โห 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 เก่ง
สิบ่เทเด้อ
เออ มื้อนี้หมานคักเนาะ
แม่น
เบิ่งแน่ฮะ พี่น้องเอ้ย
บุกป่าผ่าดงเข้าไป
เออ เต็มกระต่าแหละ ทีแรกว่ามันสิบ่มีนะเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้เอากระสอบเข้ามานำ
แค่เข้ามาเบิ่ง
<laughs> กระสอบมาอยู่รถพุ้น <laughs> ที่จอดรถแล้วก็แวะเข้ามาเบิ่งมื้อนี้
เก็บก่อนเด้อ
เออ ที่ไหนได้มาเต็มเลยเพิ่นเนาะ โอเคครับ มันๆ มื้อนี้ฮะ
จ้า
ถือว่าหมานเนาะ
จ้า
ฟ้าวเมือคือเก่า เบิ่งอะ ว่าสิซ่อมก็ยุงหลายโพดเนาะป่าเนาะ
มืด มืด
เออ มันมืดนำ
เข้าไปในแฮงมืด
เออ มันเป็นคล้ายๆ ถ้ำเห็นไหม
มันเป็นผงอยู่
หม่องนี้มันจะดินทรายเด้อ หน่อนางดินก็หลายเนาะ เอาเก็บเก็บกลับบ้านบัดนี้
กลับบ้านกันเด้อพี่น้อง
ถือว่ามาแล้ว กระสอบก็บ่ได้เอามา
กระสอบอยู่นอก
เออ เบิ่ง
ไป
เอา
กลับ
มันมา มันมาพี่น้อง กลับบ้านบัดนี้ ไป ปึ๊บ โอ้โห ไป ออกจากป่า <laughs> มื้อหน้าเจอกันใหม่ครับผม